Her name was Lola. She was a showgirl with yellow feathers in her hair and her dress cut down to there. She would merengue and do the cha-cha. And while she tried to be a star, Tony always tended bar across the crowded floor. They worked from eight till four. They were young and they had each other. Who could ask for more at the Copa, Copacabana? The hottest spot north of Havana. At the Copa, Copacabana. Music and passion were always the fashion at the Copa. She lost her love. Her name was Lola. She was a showgirl. But that was thirty years ago when they used to have a show. Now it's a disco, but not for Lola. Still in the dress she used to wear, faded feathers in her hair. She sits there so refined and drinks herself half blind. She lost her youth and she lost her Tony. Now she's lost her mind at the Copa, Copacabana. The hottest spot north of Havana. At The Copa, Copacabana. Music and passion were always the fashion at the Copa. Don't fall in love. Don't fall in love.
เชิญค่ะเชิญด้านล่างเลยค่ะ
สุดยอดมากๆเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญข้างหน้าเลยครับ
เชิญเชิญพี่ต่องด้วยค่ะ
ครับ ครับ
โอ้โห
โอ
ต้องบอกว่าเป็นแบบมือแซกระดับโลกบอกแบบนี้เลยก็ว่าได้นะครับ
้
ไม่ไม่
ต้องถามต้องถามน้องสองคนครับรู้สึกไงได้ที่มาร่วมงานกับ
ค่ะ
ทางพี่เขาเนี่ย
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ เป็นเกียรติมากครับ
ค่ะ
อือหือ
เอ่อก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้ร่วมงานกับคนดนตรีคุณภาพคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมกันละครับ
อ๋อ
ครับประทับใจมากครับเพราะว่าปกติก็เคยได้ชื่นเอ่อได้ได้ติดตามผลงานนะครับแล้วก็
ค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสมาร้องเพลงแล้วก็มีดนตรีที่ไพเราะเพราะพริ้งขนาดนี้ก็ประทับใจมากๆครับผม
โอ
ค่ะพี่ต๋องล่ะคะเป็นยังไงบ้างร่วมงานกับน้องสองคน
้ครับ ครับก็ วันนี้สนุกนะฮะสนุกมากก็ถือว่า เอ่อแซกตัวนี้นี่ไม่ได้เป่านานแล้วนะฮะก็เป่าในส่วนส่วนมากก็จะเป่าใน
อืม
สตูดิโอบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
นะนะวันนี้ก็ต้องมาฟิตฟิตหน่อยนะตามเขาเขาแข็งแรงกันนะแข็งแรงกัน
อ๋อ <laughs>
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับอ้าวแขกของแขกก่อนดีกว่านะครับน้องๆทั้งสองคนนะครับน้องกันนะครับแล้วก็น้องนัทเรามีดอกไม้สวยๆจาก
ค่ะ
Miss Lily Flower นะครับมอบแทนคำขอบคุณครับ
ค่ะ
นะครับอ่ะน้องนัทนะ
ขออนุญาต
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะโทษนะคะพี่ต๋องค่ะ
และส่วนแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับขออนุญาตมอบของที่ระลึกจากทางรายการครับอันนี้มอบให้พี่ต๋องนะคร
ค่ะ โอ้
โอ้มี
ใช่ไหมั
บ
รูปด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
คะอ๋อ
ขอบคุณครับ
มากครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณครั
ค่ะ
ับทิ้งท้ายรายการนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากจะมาสัมผัสกับศิลปินที่คุณชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของนักดนตรีศิลปินนักร้องดารานะครับเขียนบอกกับเรามา
บ
Star Stage เปิดโอกาสให้ครับ
ค่ะอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะสำหรับหนุ่มสาวที่หน้าตาดีมีความสามารถโดยเฉพาะในเรื่องของการร้องเพลงนะคะส่งประวัติภาพถ่ายพร้อมทั้งความสามารถพิเศษมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะเราอยากให้คุณเป็นดาวอีกหนึ่งดวงในวงการบันเทิงค่ะ
ครับผมนะครับช่วงนี้กำลังค้นหาถ้ามั่นใจว่าเสียงดีนะครับเดี๋ยวจะได้มีมาเปิดเสียงกับเวทีของเราเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ช่วงท้ายนี้นะครับขอบคุณชุดพิธีกรจาก Just f o u กับ Lipsy ด้วยนะครับลาไปก่อนแล้วอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะครับวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ